สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคนหลังจากที่พี่ผ่านมา ที่ทะเลเนาะทุกคนวันนี้พี่ก็เลยอยากจะไปเห็น ทะเลจากเมื่อวานก่อนเนาะที่คลื่นมันแรงค่ะแล้วมันพัดอะไรมามั่งเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันพัดอะไรเข้าฝั่งมั่งเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนพี่ก็เดินมาตรงชายหาดตรงนี้ก็คือชายหาดแล้วก็ ที่มี ไอ หาดอย่างสูงเนาะไม่มีคลื่นทะเลมาตรงนี้ได้นอกจากฝนจะท่วมจริงๆเนาะทุกคนเรามาดูกันว่า วันนั้นที่พี่ยืนอยู่บนนั้นค่ะทุกคนจำได้ไหม พี่ยืนอยู่บนนั้นและพี่ก็ส่องมาและนี่ทะเลมาถึงนี่เลย น้ำทะเลมาถึงนี่เลยค่ะเรามาดูว่า ไอ้คลื่นทะเลได้พัดอะไรมามั่งค่ะทุกคนโอ้โหน่าสงสารมากค่ะมีแต่หอยน้อยๆค่ะทุกคน นี่ หอยแมงภู่ค่ะทุกคน โอ้โห เป็นพันๆตัวต้องมาตาย นะคะทุกคน ตาย ตายหมดค่ะทุกคน ไม่เหลือ โอ้โหเป็นล้านๆเลยนะเนี่ย ดูค่ะทุกคน ไม่ใช่เล็กไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยที่ต้องมาตายเพราะ แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติของมันเนาะทุกคนและวันนั้นที่น้องนกกินนี่ก็อาจจะกินปลาก็ได้นะคะ ที่ถูกคลื่นตีมาเนาะ มากระทบฝั่งหรือว่าน้องปลาตัวน้อยๆคล้ายๆกับหอยพวกนี้นะคะที่เขาไม่มีแรงที่จะเกาะ หรือว่าต้านกระแสคลื่นได้เนาะทุกคน